สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Popular Food สำหรับใครที่กำลังมองหาว่าจะทำอาหารอะไรขายดี ที่ลงทุนน้อยและทำขายได้ขายดี วันนี้ Popular Food ได้หาเมนูของกินที่ลงทุนน้อย ขายดี มาให้ทุกท่านได้รับชมไปเป็นทางเลือกในการตัดสินใจกันนะคะ เมนูที่หนึ่ง ไก่ทอด เป็นเมนูที่ขายดีทุกตลาด เพียงจัดชิ้นไม่ใหญ่มาก ขายชิ้นละ สิบ บาท เพื่อเรียกความสนใจจากลูกค้า รับรองว่าเมนูไก่ทอดนี้เป็นเมนูที่ทำกำไรดีมากๆเลยค่ะ เมนูที่สอง สารพัดปิ้งย่าง เป็นเมนูเด็ดเสียบไม้เล็กๆ ย่างหอมๆ เสิร์ฟกับน้ำจิ้มแจ่ว รับรองว่าเป็นเมนูทีเด็ดอย่างแน่นอนเลยค่ะ เมนูที่สาม ห่อหมก เป็นอีกเมนูที่หาวัตถุดิบทำไม่ยาก หมกหน่อไม้ หมกหยวก หมกปลาช่อน หมกสมองหมู แต่ละเมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าห่อใส่ใบตองราคาไม่แพง น่าจะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีมากๆแน่นอนค่ะ เมนูที่สี่ น้ำพริกผักลวก เป็นเมนูที่คนไทยขาดกันไม่ได้ มีหลากหลายเมนู น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกแจ่ว น้ำพริกอ่อง น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกปลาทู น้ำพริกเผา จัดคู่ขายคู่กับผักลวกผักสดค่ะ รับรองว่าเป็นเมนูที่แซ่บและขายดีแน่นอนค่ะ เมนูที่ห้า ปลาทู เป็นเมนูยอดฮิต มีขายในราคาส่งเยอะมาก หากตลาดไหนยังไม่มีปลาทูขาย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เมนูที่หก หมูพวงทอด เมนูนี้ในกรุงเทพทอดไม่ทันเลยทีเดียวค่ะ หากตลาดไหนยังไม่มี มันก็เป็นโอกาสที่เราจะทำขายเป็นเจ้าแรกในตลาดนะคะ รับรองว่าต้องขายดีแน่นอนค่ะ เมนูที่เจ็ด ข้าวโพดคลุกเนย กลิ่นหอมๆของเนยเป็นอะไรที่ชักชวนให้ลูกค้าเข้ามาซื้อมากๆเลยค่ะ อุปกรณ์มีไม่มาก เหมาะแก่ผู้เริ่มต้นที่คิดจะค้าขายมากๆค่ะ รับรองว่าเมนูนี้ทั้งอร่อยหอมหวาน แล้วก็ขายดีแน่นอนค่ะ เมนูที่แปด น้ำส้มคั้นสด ส้มสดๆคั้นน้ำใส่ขวดแช่ในน้ำแข็ง ถ้าวันไหนอากาศร้อนๆ รับรองว่าเมนูนี้ขายดีแน่นอนค่ะ เมนูที่เก้า ลูกชิ้นทอด เป็นเมนูที่น่าจะมีขายทุกตลาดเลยนะคะ แต่งร้านให้ดูน่าซื้อ ทำน้ำจิ้มแซ่บๆรสเด็ด รับรองว่าจะต้องมีลูกค้าประจำแน่นอนค่ะ เมนูที่สิบ แคบหมูทอด เมนูนี้กินกับส้มตำก็อร่อย กินกับน้ำพริกก็อร่อย มัดใส่ถุงขายในตลาดสด รับรองว่าต้องขายดีแน่นอนค่ะ เมนูที่สิบเอ็ด หอยนางรมทรงเครื่อง เมนูยอดฮิต กินเล่นหรือจะกินเป็นกับแกล้มก็อร่อย จัดใส่ถุงมีกระถินน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำพริกเผาแถมให้ลูกค้าด้วย อาจจะเป็นเมนูที่ขายดีอย่างแน่นอนเลยค่ะ ถ้าหากว่าใครชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับทาง Popular Food ด้วยนะคะ วันนี้ Popular Food ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ